โอเคลงอุ้ยอุ้ยอะไรอะไร
ลงลงเร็ว
อะไรอะลมมาฝนจะตกอะ มันดูด
โอเค
อะไร สวัสดีค่ะทุกคนนี่วันนี้นะคะก็มีภารกิจมาให้ทำอีกแล้ว
อะไรคะ
คือเมื่อวานนะพี่แจงอ่ะไปท้าแฟนคลับคนหนึ่ง
คนหนึ่งเลยเหรอ
ก็หลายคนอยู่นะ <laughs> ก็คือว่าเราอ่ะได้เล่นแอปนี้เดี๋ยวพี่แจงให้ดูนะคะนี่ทุกคนพี่แจงกับพี่มิลินแล้วก็พี่เจนนะคะเล่นแอปไมโครนะคะนี่ มันเป็นแอปนี้ซึ่งถ้ามีคนเปย์ของขวัญมาให้เราอ่ะเราจะต้องทำอะไรก็ได้แล้วพี่เจงอ่ะไปท้าเขาบอกว่าถ้ามีคนเปย์ 29,999 คอยพี่แจงกับพี่เจนอ่ะจะกระโดดลงน้ำ
จะกระโดดลงน้ำ
แล้วสุดท้ายเป็นยังไง
คนเขาเปย์มาจริงคนเขาเปย์มาจริง ก็คือต้องทำตามนะคะก็
อ่ะมีคลิปให้ดูด้วย
ใช่มีคลิปให้ดูเดี๋ยวเราจะแทรกให้ดูนะคะ
ไปเนื่องจากว่าในไลฟ์ไมโครนะคะไมโคร kitty เราก็ได้ท้ากับยูทนะคะว่าถ้าเปมา 29,999 พี่เจนจะกระโดดลงน้ำนะคะลงสระนี้เนาะแล้วซึ่งมียูทนะคะเป็นกวางทองห้องพี่เจนนะคะก็ได้เปมาจริงๆก็เลยดูก็เลยต้องโดดลงนะคะบอกเลยว่าเดี๋ยวมึงได้กลับยังไงล่ะเนี่ย
ไปทางหลังครับค่อยๆเดินลง
อ๋อเขาบอกว่าไฟจะดูดโอ้ไฟจะดูดใช่ไหม โอเคค่ะทุกคนก็ตามนั้นแหละค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะพี่เจนกำลังไลฟ์สดอยู่นี่ของพี่เจนนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะทำการกระโดดน้ำโชว์ด้วยเนาะโอเคพร้อมไหมยัง
พร้อมแล้วเขาบอกพร้อมถือกล้องแล้ว
โอเคได้งั้นเดี๋ยวเราไปที่หลังแม่น้ำเลยไหม
โอเค
ป่ะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันว่าพี่แจงอ่ะจะกล้าทำจริงหรือเปล่า
ไปค่ะ
ป่ะ เรียกพี่เจน ไปพร้อมยังโอ้ยเจงชุดมึงพร้อมมาก <laughs> คือแบบใส่ชุดว่ายน้ำมาเพื่อ
มาเจนมานี่มานี่มายืนนี่
อะไร
ดูชุด
<laughs> ชุดพร้อมมากนะคะทุกคน
คือชุดมันพร้อมมากนะทุกคนเจงนะคะใส่ขาสั้นนี่ได้ก่อนได้ถ้าไม่กลัวปิงนะ
ได้หมด จะมีก็ว่า ไม่รู้ไปเราลงไปข้างล่างกันเถอะเร็ว
ตอนนี้พี่แจงกำลังจะไปแล้วก็พี่เจนก็ไลฟ์อยู่นะคะ
คือเดี๋ยวเราจะแทรกไลฟ์ให้ดูด้วยเนาะไปเดี๋ยวเราไปรอดีกว่า โอเคทุกคนตอนนี้นะคะ เราจะให้พี่เจนกับพี่แจงลงในสระน้ำหลังบ้าน
เขาเรียกว่าสระแล้วเนี่ย
เรียกว่าแม่น้ำไหลผ่านดีกว่า
เออคลอง
ทุกคนพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
ไม่พร้อม ไม่พร้อมยังไม่พร้อม
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแล้วนะคะ เพราะว่าท้าไว้เยอะไงพูดไว้เยอะมากเมื่อวานอะ
เราต้อง ใส่รองเท้าไหมพี่เจน
ใส่กลัวนะคะ
ใส่กะ
กลัวเป็นแก้วเป็นเหล็กอะไรพวกนี้เนาะ
กลัวงูอ่ะ
Okay.
ไม่มีอย่าพูดถึงสิ
แล้วน้ำทำไมมันกระดิกวะ
น้ำมันไหลไง ไหลผ่านไง
เจนก้อนหินขวางไปก่อนไหลงูเดี๋ยวลงไปนี่
โอ้โห เอาอะไรขว้างอ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ นี่เรามาหาก้อนหินก่อน
เอออ่ะหาก้อนหินนะคะ
ก้อนหินก้อนหิน นี่
เอาก้อนหินเฟี้ยงไปก่อน
คือมันเป็นป่าด้วยอ่ะเฟี้ยงแถวไหนดี
แถวหัวก็ได้หัวพี่เจนเลยพวกเนี้ย
เฮ้ย
<laughs> โอ้โห
ไป
ไล่งูไปก่อน
ไป
ไล่งูนะคะ
ชิว
ดูให้ดูน้ำก่อนนี่
ชิว
น้ำเป็นแบบนี้นะคะทุกคน แล้วซึ่งมันเป็นดินดูดโคลนดูดด้วย
ใช่
อ่ะไปอู้เยอะสู่เขานี่นะ
มา ถ่ายนี่
<laughs> หงุดหงิดทุกคนก่อนจะลงก็ต้องเปย์มาอีกรอบดิ
เออ
มึงจะให้เขาไปอีกเหรอ
อ้าวก็เราก็ลงทุนลงจริงๆอ่ะ อย่างน้อยไม่ต้องแพงก็ได้ขอแบบ
ขอกำลังใจดีกว่า
กำลังใจนิดนึง เพราะว่าทุกคนลงไปเราไม่รู้ว่าเราจะได้กลับขึ้นมาไหม
แจงมาลงมาแหละ
กูลง
อ่ะทุกคน
ทุกคนมันจะไม่มีงูจริงเหรอ
กลัวงูจริงนะเพราะมันเป็นมืดอ่ะ
ไม่มีอ่ะทุกคน เปย์กำลังใจมาค่ะ โอ้โห หัวใจมาเต็มเลยทุกคน
อุ้ย
หนึ่งสองสาม
แจง แจงลงก่อน
ยัง จะบ้าเหรอมึงลงก่อนสิ
มึงน่าลงก่อน
ไม่ได้ต้องให้เจ้าของอะไรจับมือลงไหม
เอาอย่างกัน อ่ะทุกคนอยากให้ใครลงก่อน
จับมือลงไหม
จับมือกันลงเลยลงน้ำมันลงแม่น้ำไป
แจงมันลงมาได้ลงแบบกลัวงู
น้องเกดบอกว่าโดดเลยนะคะ มาวิ่งมาราธอนแข่ง
อุ้ยพูดง่าย
อ่ะทุกคนบอกว่าพี่เจนลงก่อนอ้าว
เราจับมือกันลงไหม
ดูวะ
อะไร ทุกคนตื่นเต้น
ไปเลยเร็วๆมันจะมืด
กูมาแล้ว
งูจ๋าไปที่อื่นก่อนนะ
อ่ะ เออพ่อถือมือถือให้หน่อยส่องไปทางพี่เจนกับพี่แจง
อันนี้อะไรไม่รู้อ่ะตัว
อะไร
นี่ทุกคนไม่ใช่คาบงูใช่ไหม
ไม่ใช่
เนี่ยทุกคนเห็นไหม
ครับ
จริงเหรอไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่มั้ง
ฮะ
พูดง่ายแต่ละคนน่ะ
อุ้ย พ่อกับแม่ก็สนับสนุนเหลือเกิน
เอาลงเร็วลงเร็ว
โอ้ยกลัว
เร็ว เร็วเร็วเร็ว
มาแจงลงเลย
จับมือกับกูกัน
ลงได้ไหม
ลงตรงไหน
แจงลงไปเลย
มึงก็ลงไปก่อนสิ แม่ขอไฟฉายหน่อย
กลัวงูมันมืดมาก
ทุกคนถ้าใครเจอสัตว์แปลกๆบอกด้วยนะเพราะกลัวจริงๆคือข้าง
เดี๋ยวขอบอกกล้อง
เออ
หลังบ้านอะมันมีงูเยอะอยู่นะ
แล้วตอนนี้ก็คือแบบเวลาทุ่มแล้วนะคะ
แป๊บหนึ่งนะทุกคนขอไฟก่อน
เราต้องส่องไฟ
อุ้ยแต่ละคอมเมนต์นะกูจะบ้าตาย
ทุกคนให้กำลังใจหน่อยแล้วพ่อดินมันดูดถึงตรงไหน ไม่ดูดพ่อบอกดินนะแห้ง
ดีไม่ดูอ่ะลองดูก่อนเร็วๆใส่ไปเลย
รองเท้าใส่ไหม
กันไว้ก่อนเพราะกลัวเศษแก้ว
ใช่ใช่
Okay.
แม่เอาไฟฉายมาแล้ว
เออ
เพราะว่ามันมืดทุกคน
นี่
นี่นะคะน้ำ
ป้าแจงลงวู้ กลัว อุ้ยเจง
อะไร ห้ามก โดดมึงค่อยๆเดินลงก่อน
เดี๋ยวไม่น่าจะเสียบกู โอเคโอเคลงอุ้ยอุ้ยอะไรอะไร
มา
ลงลงเร็ว
อะไรอะลมมา
ฝนจะตกอ่ะ
ดินดูดดินดูด
อุ้ย
ดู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 ไอ้รองเท้าขำ
อุ้ยเจ๊
รองเท้าติดนะคะโอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้โหขี้โคลนเต็มเลย
มันเป็นยังไง
โอ้ยโอ้ยกลัว
พอแล้วนะวันหลังอย่าทำอย่างนี้ทุกคน
ทุกคนแค่นี้พอยัง
ลงแล้วนะลงแล้วพอแล้ว
พอยังพอยัง
พอใจหรือยังคะทุกคน
จริงใจกูกลัว
อ่านไลค์ค่ะอ่านไลค์ค่ะ
พอใจยังอ่านให้ฟังหน่อยแม่
ไม่โดดจริง
มันไม่โดดไม่ได้ไปขี้โคลนนะทุกคนพอหรือยัง
เออ
กลัว
กลัวจริง
ทุกคน
คือตอนนี้คือแบบลมมานะคะลมแรงมากฝนใกล้จะตกแล้วนะคะทุกคนโอ้โห
น้ำมันตื้นด้วย
อันนี้แบบถ้าคือแบบว่าขึ้นได้นี่คือลูกกันขึ้นเลยแม่เนาะ
ฮะ
พ่อบอกว่านอนลงเลย
นอนลงไปเลย
เออนี่นะคะคนเชียร์อยู่ข้างหลังนะคะพ่อกับแม่
งั้นเราเลยเจ๊โอ้ยดินมันดูดอ่ะ
ดินมันดูดมากทุกคน
ดินมันดูดดินมันดูดตรงเนี้ยเป็นโคลนหมดเลยอ่ะดูดิ
โอ้โห
มาขอดูหน่อยขออ่านคอมเมนต์ก่อน
พี่แจงรู้สึกยังไงบ้างเฮ้ยเขายังไม่ให้ขึ้นพี่แจงเป็นไง
คือเรามาทำอะไรวะอันนี้คือเป็น VJ Live นะ คือ VJ Live นะทุกคนโอ้โหดูสภาพหน้า
ป้ารู้ไหมว่าทุกคนตอนนี้นะคะพี่มิลินได้กลิ่นโคลนแบบเต็มมาก
มันเป็นขี้โคลนน่ะ
เป็นยังไงไหนดูเท้าหน่อยพี่เจน
กลัวปิงนะคะกลัวปิง
เออ
พ่อบอกให้ลงเลยงั้นเราก็แค่นั่งลงไหมนั่งลงได้ไหม
ได้ไหมได้ไหม
ไม่เห็น โดดเลยทุกคนมันโดดไม่ได้ข้างล่างมันเป็นไม้เป็นแก้วทุกคนต้องเข้าใจนะคะ
รอชมว่ะคือนี่กูเป็น VJ Live นะกูมาเล่นตลกมาก
แล้วเรานั่งให้มันเปียกไหม
เออเจนมาเนี่ยได้ดีวะ
เดินเลยลงไปเลย
ตรงกลางมันดูดไง
ต่ำเลย มันดูดไปเลยนะดูดบอกเฮ้ยมันแต่ที่ดูด
ไม่ดูดอะไร
ไม่ดูดไม่ดูดคือคนลงมันรู้
โอ๊ยเจนทุกคนคือน้ำหนักกูยิ่งเยอะอีก มานั่งนั่งนั่ง
อุ้ยเจ๊
ไม่กล้าทิ้งน้ำหนักตัว
ทุกคนพอใจหรือยังคะ
คือถ้ามันบ้มคือบ้มเลยนะ เจ๊งอุ้ยมันดูดอะมันดูดมันดูดแล้วมันกลัวมันขึ้นไม่ได้ทุกคน
ตอนนี้ครึ่งเขาแล้วนะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยเจ๊ง
จริงเหรอไหนดู
มันดูดมากมันดูดมากดิน
เออนี่ทุกคน
ปล่อยมือได้
คือดูดมากครึ่งเข่านะเจ๊ง
คือครึ่งหัวเข่าพี่แจงแล้วอะ
ดูดมาก เจ๊งมันลงไปแล้ว
ขึ้นไม่ได้
ได้แต่
โอ้ย
ดูด
กองเชียร์อยู่ข้างบนนะคะ ตัวขึ้นได้ไหม
คนดูสภาพ
เอ๊ะ
อันนี้อย่างเนี้ย
มันดูด
โอเค
อะไร อย่ามาพูดตายขา
อะไร
เดี๋ยวขอขึ้นก่อนนะคะ ไปมึงขึ้นไปค่ะใจกูกลัว
เอ๊ะดูสภาพ
อะไร
ดูสภาพกู
ดูเท้า
ไหน
นี่นะคะดูเท้าพี่แจง
พอใจหรือยัง
พอใจยังคะ
ไม่ท้าแล้วนะคะทุกคนหลังจากนี้เราจะเล่นท้าอะไรที่มันง่ายๆนิดนึงเนาะ
ตอนนี้ฝนตกแล้วนะคะพอใจแล้วเนาะพอใจแล้วเนาะ
โอเคไหม ทุกคนแบบโอเคแล้วแหละไปเต้นเหมือนเดิมดีกว่านะคะ
ใช่ไปเต้นเถอะ
โอเควันหลังกูไม่ท้าใครละ
เออ
ตอนนี้นะคะเราถ่ายคลิปลง YouTube ด้วยใครอยากเห็นคลิปเพิ่มเติมก็ไปดูได้
อืม
เนาะแล้วก็สภาพตอนนี้คือต้องอาบน้ำคือกลัวเป็นปิง
แจงเหม็นมากอ่ะ
เออ
เหม็น
คือ
เหม็น
ไหม
แจงสภาพเหม็นมากอ่ะทุกคน
มาก เหม็นมาก
เออเพราะโคลนมันดูดไง ดูเท้าดูเท้า
แจงคือเหม็นมาก
เหม็น ไม่ใช่แค่พี่แจงพี่เจนด้วย
เราไปอาบน้ำก่อนไหม
เออไปอาบน้ำปะ
พี่เจนล้างได้เพราะชุดพี่เจนไม่เปียกแต่พี่เจนเปียก
เออของแจงไม่ใส่ขายาว
อืม
Okay.
เนาะ
ไปอาบน้ำกันก่อนเนาะ
เดี๋ยวไปล้างเท้าข้างนอกก่อน
เดี๋ยวไปล้างข้างนอกก่อน
โอเคค่ะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะพี่แจงก็มาล้างเท้าล้างเนื้อล้างตัวที่หน้าบ้านนะคะเพราะว่าโคลนเหม็นมาก
คือมัน เหม็นจริงแล้วก็เป็นดินดูดนะ
ใช่
คือทุกคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยลงไม่ลึกลงไม่ลึกเอาจริงๆถ้าน้ำจริงๆอ่ะมันแค่เข่า
อืม
แต่ถ้าเราลงไปตรงกลางอ่ะถ้ามันดูดถึงเอวอ่ะเราขึ้นไม่ได้แล้วนะ
อืม ใช่ใช่ใช่
ตายได้นะทุกคนเอาจริงๆอันตรายจริงเล่นดินที่มันดูดอ่ะ
เราไม่รู้ว่ามีแม่น้ำตรงไหนใกล้ๆบ้านไงแต่ว่าใกล้สุดก็คือหลังบ้านเงี้ย
คือเล็บดำมากตอนเนี้ย
<laughs> ไปอาบน้ำเลยค่ะ
เขาจะนอนกอดตัว
ฮะ
ได้ไหม
อาบน้ำก่อนดีไหม
เดี๋ยวซักผ้าด้วยนะ
โอเค ใช่งั้นเดี๋ยวตัวเข้าห้องน้ำเลยเดี๋ยวเขาไปเอาผ้าขนหนูมาให้
ผ้าขนหนูกับกางเกงในเสื้อใน
เออ
Okay.
เดี๋ยวถ่ายให้ดูด้วย
เฮ้ยไม่เอา
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวเปิดประมูลเลย
เออ
โอเคพอแล้วเนาะ
โอเคค่ะ
สมใจทุกคนแล้วนะคะ
สมใจค่ะ
แล้วก็ฝากไปติดตามไมโครไลฟ์ของเราด้วย
เออเดี๋ยวแปะไว้ให้เนาะ
เนาะ แปะ ID ไว้ให้ทุกคนก็ไปโหลดมาแล้วก็เราอาจจะมีกิจกรรมสนุกสนุกวันนี้
อืม อืม ใช่ไลฟ์ทุกวันนะคะใครอยากใกล้ชิดกับเรานะคะก็ไปติดตามนะคะ
ใช่
โอเค
โอเคไปละบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ